นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้อริยสัจธรรมได้ถูกต้องด้วยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้ว ยังปรากฏอยู่โดยพระบารมีสามสิบทัศพระมหากรุณาธิคุณ พระวิสุทธิคุณพระสัพพัญญุตญาณเป็นต้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยเสียงเกล้า บาหุงเวสรนังยันติปัปปตานิวานานิจา อารามรุขเจตยานิมนุสาพยตาจิตา เนตังโคสรนังเขมัง เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะสัพพดุขาปมุจจาติ โยจะพุทธันจะธัมมันจะ สังขันจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสมปัญญายาปัสสติ ดุขังดุขะสมุปาดัง ดุขัสสะจะอติกมัง อริยันจัตทังคิกังมัคคัง ดุขูปสมคามินัง เอตังโคสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะ สัพพดุขาปมุจจาติ มนุษย์เป็นอันมาก เมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้ว ก็ถือเอาภูเขาบ้าง ป่าไม้บ้าง อารามและรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะ นั่นมิใช่สรณะอันเกษมเลย นั่น มิใช่สรณะอันสูงสุด เขาอาศัยสรณะนั่นแล้ว ย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ส่วนผู้ใดถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้ว เห็นอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐสี่ด้วยปัญญาอันชอบ คือเห็นความทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความก้าวล่วงทุกข์เสียได้ และหนทางมีองค์แปดอันประเสริฐ เครื่องถึงความระงับทุกข์ นั่นแหละเป็นสรณะอันเกษม นั่นเป็นสรณะอันสูงสุด เขาอาศัยสรณะนั่นแล้ว ย่อมพ้นจากทุกข์ ทั้งปวงได้ เปมะโตชายเตโสโก เปมะโตชายเตพยัง เปมะโตวิปมุตตัสสะ นัตถิโสโกกุโตพยัง รติยาชายเตโสโก รติยาชายเตพยัง รติยาวิปมุตตัสสะ นัตถิโสโกกุโตพยัง กามโตชายเตโสโก กามโตชายเตพยัง กามโตวิปมุตตัสสะ นัตถิโสโกกุโตพยัง ตัณหายาชายเตโสโก ตัณหายาชายเตพยัง ตัณหายาวิปมุตตัสสะ นัตถิโสโกกุโตพยัง ความโศกย่อมเกิดแต่ความรัก ภัยย่อมเกิดแต่ความรัก ความโศกย่อมไม่มีแก่ ผู้หลุดพ้นแล้วจากความรัก ภัยจักมีแต่ที่ไหน ความโศกย่อมเกิดแต่ความยินดี ภัยย่อมเกิดแต่ความยินดี ความโศกย่อมไม่มีแก่ผู้หลุดพ้นแล้วจากความยินดี ภัยจักมีแต่ที่ไหน ความโศกย่อมเกิดแต่กาม ภัยย่อมเกิดแต่กาม ความโศกย่อมไม่มีแก่ผู้หลุดพ้นแล้วจากกาม ภัยจักมีแต่ที่ไหน ความโศกย่อมเกิดแต่ตัณหา ภัยย่อมเกิดแต่ตัณหา ความโศกย่อมไม่มีแก่ผู้หลุดพ้นแล้วจากตัณหา ภัยจักมีแต่ที่ไหน ฉันทชาโตอนาคาเต มานาสาจาพุโตสิยา กาเมสุอปติภัทธจิตโต อุทังโสโตติวุจติ ภิกษุผู้เกิดฉันทะในพระนิพพานอันใครๆบอกมิได้ พึงเป็นผู้อันใจถูกต้องแล้วก็ดี เป็นผู้มีจิตไม่เกาะเกี่ยวในกามทั้งหลายก็ดี ท่านเรียกว่าผู้มีกระแส ในเบื้องบน ณ บัดนี้จะได้นำศาสนธรรม คำสอนขององค์พระบรมศาสดาพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มาแสดงให้แก่ท่าน พุทธบริษัทสาธุชนทั้งหลายเพื่อเป็น เหตุปัจจัยให้เจริญอริยทรัพย์ อันเป็นเครื่องปลื้มใจของพระ อริยเจ้าทั้งหลายที่ใช้สอย อริยทรัพย์นี้ดำเนินชีวิตไปสู่มรรคผลนิพพานได้ อริยทรัพย์เจ็ดประการ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงประทาน ให้แก่พระราหุลและ พุทธบริษัททั้งหลายก็มี คือศรัทธา ศีล หิริโอตตัปปะ สุตะ จาคะปัญญา ที่ท่านได้กล่าวไว้เป็นคาถาว่า สัทธาทนังศีลทนังหิริโอตตปิยังทนัง สุตตทนันจะจาโคจา ปัญญาเวสัตตมังทนัง อริยทรัพย์เหล่านี้ได้แก่ทรัพย์คือศรัทธาทรัพย์คือศีลทรัพย์คือหิริความละอายชั่ว ทรัพย์คือโอตตัปปะความกลัวบาปทรัพย์คือสุตตะการฟังธรรมทรงจำธรรม พิจารณาใคร่ครวญธรรม ทรัพย์คือจาคะความเสียสละและทรัพย์คือปัญญาเป็นที่เจ็ด ยะไสตาธนาอัตถิอิทิยาปุริสัสวาอดาลิโดติตังอาหุอโมคันตัสสชีวิตัง ทรัพย์เหล่านี้มีอยู่แก่ผู้ใด เป็นหญิงก็ตามเป็นชายก็ตาม บัณฑิตกล่าวเรียกเขาผู้นั้นว่าเป็นคนไม่ยากจน ชีวิตของเขาไม่ปราศจากประโยชน์ทัสมาสัทธันจะสีลันจะปัสสะดังธัมมดัสสนัง อนุยุนเชทเมทาวี สรังพุทธานาสาสนัง เพราะฉะนั้นเมื่อระลึกได้ถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ ผู้มีปัญญา ควรก่อสร้างศรัทธา ศีล ความเลื่อมใสและการเห็นธรรมให้เนืองๆอริยทรัพย์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้และมอบให้แก่เราทั้งหลายกำลังอันตรธานเสื่อมหายไป จาก ชีวิตของพวกเราตามที่พระองค์ได้ทรงแสดง ไว้ถึงอายุของพระพุทธศาสนา ที่เรียกกันว่าเป็นอันตรธานห้าประการ จะได้นำอรรถกถา คัมภีร์ ธรรมสังคณี ชื่อว่าอัฏฐสาลินี อรรถกถาอธิบายพระอภิธรรมคัมภีร์แรก คัมภีร์แรกนี่ชื่อว่าธรรมสังคณี เป็นการรวบรวม ธรรมะไว้ให้ครบถ้วน ส่วน อัฏฐสาลินีก็เป็นคำอธิบาย คัมภีร์พระอภิธรรมคัมภีร์แรกธรรมสังคณีนี้ ซึ่งเป็น เรื่องที่เราควรจะสลดสังเวชว่า พระอภิธรรมกำลังสูญหายไปจากโลกจากชีวิตของพวกเราแล้ว ตามที่ท่านได้ แสดงเอาไว้ ในอัฏฐสาลินีนี่แหละ มีเนื้อความว่าพระพุทธพจน์แม้ทั้งหมดนั้นพระพุทธพจน์คำของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ตรัสจากพระโอษฐ์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นี้เรียกว่าพระพุทธพจน์ แสดงอริยสัจสี่ทั้งหมด ถ้าแสดงโดยสภาวะธรรมโดยละเอียด ก็แสดงในพระอภิธรรม สี่หมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์ แสดงในพระสูตรก็แสดงอริยสัจสี่นั่นแหละ แต่เน้นไปที่อัธยาศัยของผู้ฟัง และแสดงข้อปฏิบัติ อริยมรรคมีองค์แปด คือศีลสมาธิปัญญาอันยิ่งนั่นแหละ ก็เป็นพระสูตร ซึ่งมี สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ ส่วนที่เป็นรากแก้วของพระพุทธศาสนาคือพระวินัยอีก สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ เกี่ยวกับข้อบัญญัติของภิกษุภิกษุณีที่จะทำสิ่งที่ผิดมีโทษก็บัญญัติไว้ สิ่งที่ต้องทำมีประโยชน์ก็บัญญัติไว้ อีก สองหมื่นหนึ่งพัน นี้ก็จะอยู่สุดท้ายสุด ท่านแสดงไว้ว่าพระพุทธพจน์แม้ทั้งหมดนั้น โดยประการตามที่กล่าวแล้วนั่นแหละ คือท่านได้แสดงจำแนกพุทธพจน์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ได้หลายวิธี เป็นพระไตรปิฎกก็สามอย่าง พระวินัยปิฎก สุตตันตปิฎก อภิธรรมปิฎก หรือจะจำแนกเป็นเก้าอย่าง มีสุตตะเคยยะวยากรณะเป็นต้นก็ได้ โดยประการตามที่กล่าวแล้วนั่นแหละ อันหมู่สงฆ์ผู้เชี่ยวชาญ มีพระมหากัสสปะเป็นประมุขผู้เชี่ยวชาญในพระไตรปิฎก เป็นปฏิสัมภิทาสี่ห้าร้อยรูป เมื่อจะสังคายนา ในเวลาทำปฐมสังคายนา ได้ทำสังคายนาคือรวบรวมชำระจัดหมวดหมู่กำหนดประเภทชัดลงไปดังนี้ว่า นี้เป็นธรรม นี้เป็นวินัย นี้เป็นปฐมพุทธพจน์ นี้เป็นมัชฌิมพุทธพจน์ นี้เป็นปัจฉิมพุทธพจน์ นี้เป็นวินัยปิฎก นี้เป็นสุตตันตปิฎก นี้เป็นอภิธรรมปิฎก นี้เป็นทีฆนิกาย นี้เป็นมัชฌิมนิกาย อย่างกลางๆเป็นต้น จนถึงนี่เป็นขุททกนิกาย เหล่านี้เป็นนวังคะสัตถุศาสตร์ คือจัดเป็นนิกายห้าก็ได้ หรือจะจัดเป็นเก้าส่วน คือมีสุตตะเป็นต้น เหล่านี้เป็นธรรมขันธ์มี แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ดังนี้ อันหนึ่งพระเถระเหล่านั้นคือพระมหากัสสปะ และพระอรหันต์ที่รวมสังคายนาครั้งที่หนึ่งเหล่านั้น ไม่ได้กำหนดเพียงประเภทที่กล่าวนี้เท่านั้น ยังได้กำหนดประเภทสังคหะ คือการสงเคราะห์รวบรวมแม้อื่นๆ ซึ่งปรากฏอยู่ในปิฎกทั้งสามมิใช่น้อย เป็นต้นว่าอุทานสังคหะหมวดอุทาน วัคคสังคหะ ปยานสังคหะ นิปาตะสังคหะ มีเอกนิบาต หมวดธรรมหมวดหนึ่ง ทุกกนิบาต หมวดธรรมหมวดสอง เป็นต้น และยังมีสังยุตตะสังคหะ รวมที่เรื่องเหมือนเหมือนกัน ปัณณาสกะสังคหะเป็นต้น สังคายนาแล้วอย่างนี้ เจ็ดเดือน เนี่ยสิ่งนี้ที่จะอันตรธานไปจากโลกนี้ไปจาก ชีวิตของเราทั้งหลาย จากพุทธบริษัททั้งหลายหรือไม่ใช่พุทธบริษัท สิ่งที่เป็นที่พึ่งของเรากำลังสูญหายไปแต่พวกเรานี่แหละเป็นผู้ทำลาย คำสอนพระพุทธเจ้า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ซึ่งก็แสดงอริยสัจสี่ทั้งหมด ให้สูญหายไป ในการอวสานแห่งการสังคายนาพระพุทธพจน์ ครั้งที่หนึ่งนั้นมหาปฐพีนี้ได้สั่นสะเทือนเลื่อนลั่นหวั่นไหว มีประการมิใช่น้อย ยังลงไปถึงน้ำรองแผ่นดินถึงที่สุด เป็นดุจมีความปราโมทย์ คือปลื้มใจอย่างอ่อนๆอันเกิดขึ้นพร้อมแล้ว ให้อยู่ซึ่งสาธุการว่า เหมือนกับแผ่นดินเนี่ยสาธุการได้นะ จงดูศาสนาของพระทศพลนี้อันพระมหากัสสปะ เถระกระทำให้สามารถเพื่อเป็นไปตลอดกาลประมาณ ห้าพัน ปี และได้เกิดมหัศจรรย์ทั้งหลายอเนกประการ นี่เป็นเรื่องมหัศจรรย์ของการสังคายนาแผ่นดินไหว แต่เราทุกวันนี้ ไม่รู้คุณค่าของพระพุทธพจน์ ก็มักจะไปเห็น สิ่งอื่นมีค่ามากกว่า โดยเฉพาะ อริยทรัพย์มีทรัพย์เจ็ดประการนั้นทรัพย์ที่สำคัญประการหนึ่งเขาเรียกว่าสุตตะทนัง ทรัพย์คือการได้ฟังพระธรรมของพระพุทธเจ้าได้ทรงจำและได้ใคร่ครวญพิจารณา อันนี้จะทำให้เกิดความปลื้มใจปิติใจ เมื่อเราได้ฟังคำของพระพุทธเจ้าแล้วเราจำได้ ก็อาศัยความจำนั้นน่ะ จำแต่คำสอนก็จะเปลี่ยน สัญญาความจำที่วิปลาสของเราเนี่ยให้กลับเป็นสัญญา ความจำที่มีปัญญาเกิดร่วม สัญญาวิปลาสเรามีอยู่ทุกคน คือมีความวิปลาส ถือผิด ถือคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง ถือผิดจากความเป็นจริงถือไม่ตรงจากความเป็นจริงอยู่สี่อย่าง ถือเอาสิ่งที่มันไม่เที่ยงว่าเที่ยง ถือเอาสิ่งที่มันเป็นทุกข์ว่าเป็นสุข ถือเอาสิ่งซึ่งมันเป็นอนัตตาไม่มีตัวตนว่าเป็นอัตตามีตัวตน ถือเอาสิ่งซึ่งมันไม่งามเป็นอสุภะว่าเป็นสิ่งที่งาม นี่คือความวิปลาส ที่เกิดขึ้นกับสัญญาความจำของเรา ซึ่งมีตัวการสำคัญ ก็คือตัณหาและความเห็นผิดโดยมีอวิชชาปกปิดไม่ให้เห็นความจริงที่ถูกต้อง ว่า สังขารทั้งหลายนี่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วก็ไม่งามเนี่ย ถูกปกปิดด้วยอวิชชาเพราะฉะนั้นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็มาทำลายอวิชชาเพราะว่าทำลายความวิปลาสไปได้ แต่ว่า คำสอนนี้ ก็จะ สูญหายไปเสียแล้ว ว่าโดยเฉพาะอภิธรรมซึ่งจะสูญหายก่อนเป็นเรื่องสำคัญ ก็ในปิฎกนี้เมื่อพระเถระทั้งหลายสังคายนาพระพุทธพจน์แล้วอย่างนี้ พระอภิธรรมนี้เมื่อว่าโดยปิฎก ปิฎกก็คือ ตะกร้าจัดหมวดหมู่ ที่พระพุทธเจ้าแสดง โดยไม่เหมือนกันแตกต่างกัน หมวดที่เป็นสภาวะ ของขันธ์ของธาตุของอายตนะไม่มีสัตว์ไม่มีตัวตนไม่มีบุคคลเนี่ยเขาเรียกว่าอภิธรรม เมื่อว่าโดยนิกาย ก็พระอภิธรรมเนี่ยเป็นขุททกนิกาย จัดอยู่ในนิกายสุดท้าย คือแบ่งพุทธพจน์เป็นห้านิกายเนี่ยอภิธรรมอยู่ใน ขุททกนิกายขุททกะแปลว่าเลี่ยลายเบ็ดเตล็ดคือรวมหลายๆอย่าง ถ้าจะเมื่อจัดเป็นองค์องค์นวังคะสัตถุศาสตร์องค์เก้าเนี่ยก็เป็นไวยากรณะ คือเป็น ตัวสภาวะธรรมที่เป็นอย่างนั้นอยู่แน่นอนเมื่อว่าโดยธรรมขันธ์ ก็เป็นธรรมขันธ์ถึง สี่หมื่นสองพัน ธรรมขันธ์ บรรดาภิกษุทั้งหลายผู้ทรงพระอภิธรรมนั้น ในกาลก่อนมีภิกษุรูปหนึ่ง นั่งอยู่ในที่ประชุมบริษัททั้งหมด อันนี้เป็นตัวอย่างที่ให้เราได้รู้ว่าการเสื่อมของ พระธรรมของพระพุทธเจ้านั้นมีมาแล้ว เมื่อจะนำสูตรจากพระอภิธรรมมากล่าวได้กล่าวธรรมกถาว่า ก็ได้กล่าวแสดงนะพระภิกษุรูปนี้ รูปขันธ์เป็นอัพยากฤต อัพยากฤตรูปนี่ก็หมายถึงสิ่งที่มันไม่รู้อารมณ์มีธาตุดินน้ำลมไฟ แล้วก็ มัน แตกย่อยยับคำว่าขันธ์เนี่ยหมายถึง ว่างจากความมีตัวตน เป็นอัพยากฤต ก็คือไม่เป็นกุศลและก็ไม่เป็นอกุศล มันจัดเป็นในส่วนของรูป รูปนี่ก็ธาตุดินน้ำลมไฟมันไม่ได้เป็น อกุศลคือไม่ได้เป็นโลภะโทสะโมหะไม่ได้เป็นกุศล คือไม่ได้เป็นอโลภะอโทสะอโมหะไม่ได้เป็นทานศีลภาวนาแต่มันเป็นรูปซึ่งมันไม่มี การคิดการนึกอะไรได้รู้อารมณ์ไม่ได้ ก็เลยเป็นอัพยากฤตนะ คือไม่ใช่บุญและไม่ใช่บาป ขันธ์สี่เป็นกุศลก็มีขันธ์สี่นี้ก็คือ สัญญาขันธ์เวทนาขันธ์สังขารขันธ์และวิญญาณขันธ์เป็นกุศลก็มี เป็นอกุศลก็มีเป็นอัพยากฤตก็มี อายตนะสิบเป็นอัพยากฤตอายตนะสิบนี่ก็เป็นพวกรูป ตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนี่เป็นอัพยากฤตคือไม่เป็นกุศลและไม่เป็นอกุศล อายตนะสอง คือมนายตนะและธรรมายตนะเป็นกุศลก็มีเป็นอกุศลก็มีเป็นอัพยากฤตก็มี ธาตุสิบหกธาตุทั้งหมดเนี่ยมันมีสิบแปด ธาตุสิบหกเป็นอัพยากฤต คือเป็นฝ่ายของรูป ธาตุสองเป็นกุศลก็มีเป็นอกุศลก็มีเป็นอัพยากฤตก็มี สมุทัยสัจจะนี่ถ้าแบ่ง เป็นอริยสัจสี่ สมุทัยสัจจะ สัจจะความจริงคือเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอกุศล มรรคสัจจะเป็นกุศลนิโรธสัจจะเป็นอัพยากฤต ทุกขสัจเป็นกุศลก็มีเป็นอกุศลก็มีเป็นอัพยากฤตก็มี ส่วนอินทรีย์ยี่สิบสองเนี่ยอินทรีย์สิบเป็นอัพยากฤตโทมนัสสินทรีย์เป็นอกุศล อนัญญตัญยัสสามีตินทรีย์เป็นกุศลอินทรีย์สี่เป็นกุศลก็มีเป็นอัพยากฤตก็มีอินทรีย์หกเป็นกุศลก็มีเป็นอกุศลก็มีเป็นอัพยากฤตก็มี ภิกษุอีกรูปหนึ่งซึ่งนั่งอยู่ในที่นั้นได้ฟังถ้อยคำเหล่านี้ก็ได้ถามพระธรรมกถึกนะ ท่านที่ผู้แสดงนะว่าท่านธรรมกถึก ท่านนำสูตรมายาเหมือนจะเอามาล้อมเขาสิเนรุสูตรนี้มีชื่อว่าอย่างไรเล่า ถามเพราะว่าอยากจะรู้ชื่อ พระธรรมกถึกจึงกล่าวว่าชื่อว่าพระอภิธรรมสูตรผู้มีอายุ ภิกษุนั้นก็ถามว่าเพราะเหตุไรจึงนำพระอภิธรรมสูตรมา การนำพระสูตรอื่นที่เป็นพุทธภาษิตมาไม่สมควรหรือเอาอย่างอื่นแสดงไม่ดีกว่าหรืออภิธรรมมาแสดงทำไม พระธรรมกถึกจึงกล่าวว่าพระอภิธรรมใครภาษิตไว้เล่า ถามถามว่าใครเป็นคนแสดงพระอภิธรรม ภิกษุ รูป ที่ฟังอยู่แล้วถามนั้น ก็ได้พูดขึ้นมาว่าพระอภิธรรมนี้ไม่ใช่พุทธภาษิตนี่ ความคิดเห็นแบบนี้ มีมานานแล้วและก็จะมีอยู่ในปัจจุบัน และจะมีต่อๆไปอีกนี่คือ การอันตรธานลบเลือนของคำสอนพระพุทธเจ้าซึ่งเราอาจจะทำได้หรือเราเคยทำแล้วก็ได้อาตมาเนี่ย เคยทำแล้วคือไม่รู้ ก็เที่ยวไปอ่านหนังสือ ที่เขาเขียนว่าพระอภิธรรมไม่ใช่พุทธพจน์ก็เอาไปเที่ยวพูดแสดงด้วยความเย่อหยิ่งว่าเรารู้มากกว่าคนอื่น ก็มีพระภิกษุสมัยนี้แหละสมัยปัจจุบันเนี่ยบอกว่า พระอภิธรรมเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้แสดงหรอกไม่ใช่พุทธพจน์หรอกไม่ใช่ภาษิตของพระพุทธเจ้าเหมือนภิกษุรูปนี้แหละ ถ้าเราไปฟังพระภิกษุรูปนั้น เราอาจจะเชื่อถือตามนะแล้วก็มีคนเชื่อถือเยอะแยะเลยในปัจจุบันเนี่ย ที่ เอามาตำหนิติเตียนว่า ไปเอาอภิธรรมมาแสดงทำไมไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้าเป็นคำสอนคนที่เขาแต่งขึ้นมาทีหลังคิดขึ้นมาทีหลัง นี่เป็นเรื่องน่าเศร้าและก็กำลังจะเป็น แพร่ขยายระบาดไปยิ่งกว่าไอ้โควิด สิบเก้า อีกอะ พระธรรมกถึกผู้แสดง อภิธรรมจึงบอกว่า ผู้มีอายุก็ท่านเรียนพระวินัยปิฎกหรือไม่ ปกติแล้วบวชเนี่ย ไม่ค่อยได้เรียนอะไรนะในยุคปัจจุบัน บางทีพระไตรปิฎกยังไม่เคยรู้จักอรรถกถานี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยคืออะไรเนี่ยอรรถกถา อรรถกถา ก็คือ ปกิณกะเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงเอง เมื่อเวลาพระองค์ทรงแสดง พระพุทธพจน์ ไปแล้วภิกษุไม่เข้าใจมาถามพุทธเจ้าก็จะ อธิบายคำอธิบายนั้นเขาเรียกอรรถกถาต่อมาพระภิกษุที่ได้ปฏิสัมภิทาสี่มีพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระมหากัจจายนะเป็นต้น ก็ อธิบายคำสอนพระพุทธเจ้าให้แก่พระภิกษุที่มาถามได้ฟังพระพุทธเจ้าก็รับรองว่าถ้าพระองค์ทรงแสดง อธิบายคำของพระองค์ก็จะแสดงเหมือน กับที่พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะหรือพระ มหากัสสปะหรือพระ มหากัจจายนะเป็นต้นหรือพระอานนท์ก็ได้เนี่ยอธิบายเหมือนกันเพราะนั้นอรรถกถาเนี่ยเป็นคำของพระพุทธเจ้า ถึงแม้จะเป็นคำของพระอรหันต์เช่นพระสารีบุตรแต่ก็ถือว่าเป็นคำของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ารับรอง เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ปฏิเสธอภิธรรมปฏิเสธอรรถกถา เป็นการทำลายคำสอนพระพุทธเจ้าอย่าง น่าสมเพช น่าสงสารที่สุด พระธรรมกถึกถามว่าผู้มีอายุก็ท่านเรียนพระวินัยปิฎกหรือไม่ภิกษุนั้นก็ตอบว่าก็ผมไม่ได้เรียนขอรับ พระธรรมกถึกก็ตำหนิว่าเห็นจะเป็นเพราะท่าน ไม่ทรงพระวินัย เมื่อไม่รู้จึงกล่าวอย่างนี้ คือไม่รู้จักวินัยก็เลยมากล่าวว่า พระอภิธรรมนี้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าแสดงคือไม่ใช่พุทธภาษิต ภิกษุนั้น ที่เป็นผู้ไม่รู้อะนะก็เลยบอกว่าว่าเพียงพระวินัย ก็กับผม เรียนมาเหมือนกันขอรับ พระธรรมกถึกก็ตำหนิต่อเลยว่าแม้วินัยนั้นท่านก็เรียนมาไม่ดี คงจักนั่งหลับเรียนอยู่ที่ท้าย บริษัท ท้ายของห้องเรียนนั่นแหละ ก็พระอุปัชฌาย์ผู้ให้บุคคลเช่นท่านบรรพชาอุปสมบทคงจะพลาดไปเสียแล้ว ทำผิดพลาดแล้วเพราะเหตุไร เพราะแม้เพียงพระวินัยท่านก็เรียนไม่ดี สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสพระดำรัสนี้ในพระวินัยนั้นว่า อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ จะเห็นได้ว่าพระภิกษุในสมัยก่อนเขาไม่พูดคำของตัวเองนะ เขาจะยกคำของพระพุทธเจ้ามาวางเป็นหลักสำคัญก่อนว่า ภิกษุผู้ไม่ประสงค์จะติเตียน กล่าวว่านิมนต์ท่านเรียนพระสูตรเรียนคาถาทั้งหลายหรือเรียนพระอภิธรรมไปก่อน ภายหลังจากเรียนพระวินัย ก็ไม่เป็นอาบัติ เรียนอย่างอื่นก่อน เรียนพระวินัยทีหลังไม่เป็นอาบัติ และว่า พุทธเจ้าได้ตรัสว่าภิกษุณีขอโอกาสถามปัญหาในพระสูตร แต่ไพร่ถามพระอภิธรรมหรือพระวินัยไปขอโอกาสว่าจะขอ ขอถามปัญหาพระสูตรเช่นจะขอถามถึง พระสูตรที่มีชื่อว่า พรหมชานสูตรแต่กลับไม่ถามนะ กลับไปถามปัญหาในพระอภิธรรมหรือพระวินัย ขอโอกาส ถามปัญหาในพระอภิธรรมแต่ไพร่ไปถามปัญหาในพระสูตรหรือพระวินัย ขอโอกาสถามปัญหาในพระวินัยแต่ไพร่ถามพระสูตรหรือพระอภิธรรม ปรับเป็นอาบัติปาจิตตีนะภิกษุณี บอกว่าจะถามอันนี้แต่ไปถามอีกอย่างหนึ่ง แม้คำมีประมาณเท่านี้ท่านก็ไม่รู้ตำหนิพระว่าท่านไม่รู้คำสอนพระพุทธเจ้า แสดงว่าเขาเรียนมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าแล้ว ภิกษุณีก็เรียนภิกษุไม่ต้องพูดถึงหรอก ภิกษุณีเนี่ยมาบวชทีหลังก็ต้องเรียนเรียนอะไรเรียนพระ วินัยเรียนพระสูตรเรียนพระอภิธรรม เรียนกันเป็นปกติแล้วคือถ้าไม่เรียนแล้ว เราจะมีอะไรเป็นที่พึ่ง เราจะเอาความไม่รู้คืออวิชชาเป็นที่พึ่งเหรอ เราไม่พึ่งพระสัพพัญญุตญาณที่บำเพ็ญบารมีมาถึงยี่สิบอสงไขยแสนกัปเหรอ เราก็ต้องเอาตัณหาความเห็นผิดของเรานั่นแหละเป็นที่พึ่ง